รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ inforlife ที วี กับผมกาก้านวินยาศรีเป็นช่วงรายการที่แบบพิเศษสุดๆสำหรับกาก้านะครับ วันนี้กาก้าก็มารับถ้วยประจำปีของปี สองพันยี่สิบเอ็ด รับถ้วยมา สาม ใบลง สาม รุ่นได้ครบหมดทั้ง สาม ถ้วย จะมีรายการอะไรมันๆนั้นกับกาก้าสัปดาห์นี้ เดี๋ยวไปติดตามชมครับกาก้ามีอะไรมันๆให้ท่านผู้ชมได้ชมแน่นอน
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่า ด้วยขุมพลังแกร่ง สองจุดสาม ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่ง ท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and try. Be yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way, that's cool. Give me a five, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way, that's cool. Give me a five, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback for whatever moves me. ชีวิตเลือกได้ในแบบเรา Ford Ranger ซื้อวันนี้รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Live the Ranger Life.
Toyo Tires.
ช่วง สปอตไลน์
ครับวันนี้กาก้าก็อยู่ที่อู่ เค เอ็น ที Motorsport มาดูกันว่าวันนี้ช่างกุ้งช่างใหญ่ประจำ เค เอ็น ที เรากำลังจะ modify ลูกหมาก ลูกหมาก rack นะฮะไม่ใช่ลูกหมากปีกนก <laughs> ลูกหมากปีกนกเก็บไว้ก่อนเพราะมันเริ่มหลวมแล้วก็เก็บไว้ก่อนอันไหนที่มันดีอยู่เราก็ถอดออกเปลี่ยนอันใหม่ เรื่องของเกียร์ที่จะไปแข่งที่บุรีรัมย์ซึ่งอัตราทดก็จะต้องเปลี่ยนไปเพราะว่าความยาวของสนามมัน ความยาวของสนามช้างบุรีรัมย์นั้นยาวกว่าที่พีระหรือที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์รวมไปถึงการรื้อออกมาเช็คความพร้อมของเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนต่างๆที่เราที่เราได้แข่งขันไปทุกๆสนามที่ผ่านมา เ เครื่องตัวที่เราใช้แข่ง ก่อนหน้านี้แข่งมาสองปีแล้ว ก็ รื้อออกมา เช็คแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปใหม่ ก่อนที่จะไปสนามสนามนี้กาก้าก็ได้เอารถ มาเตรียมความพร้อมเพื่อจะไปทำการแข่งขันในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ก็มาดูกันครับว่าการเตรียมความพร้อมของรถนั้นจะต้องเตรียมอะไรบ้างรวมไปถึงเตรียมความพร้อมแม้กระทั่งคนขับรถแข่งจะต้องมีความพร้อมมากพอสมควรเพราะเนื่องจากในสนามแข่งนั้นจะต้องมีไหวพริบแล้วก็ ความสมบูรณ์ของร่างกายต้องฟิต อย่างน้อยๆต้องทนกับความร้อนที่อยู่ในห้องโดยสารได้ภายในรถแข่งนั้นก็จะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆแอร์ไม่มีพวงมาลัยก็จะโอเคก็ยังเป็น power หรือไฟฟ้าอยู่แต่ความเย็นสบายนั้น ความนุ่มนวลนั้น อยู่ในรถแข่งจะไม่มีเลยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้อง เซตเพื่อความปลอดภัยของนักแข่งต้องผ่านมาตรฐานในการตรวจสภาพทุกครั้งก่อนลงทำการแข่งขันถ้าชิ้นไหนตรวจสภาพไม่ผ่าน ทางสจวตหรือกรรมการการแข่งขันนั้นจะไม่ให้รถคันนั้นลงทำการแข่งขันใดๆทั้งสิ้นวันนี้ จูนบายโหนง บอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมความพร้อมเรื่องระบบไฟรวมไปถึงการจูนรถการใส่กล่องการ setting รถหลายๆท่านอาจจะไม่เข้าใจว่ารถแข่งจะต้องจูนเครื่องยนต์หรือทำเกี่ยวอะไรกับเครื่องยนต์ได้บ้าง รถแข่งหรือว่ารถที่ modify ก็จะมีกล่องควบคุมเครื่องยนต์อีกกล่องหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาหลายๆท่านอาจจะมีกล่องหลายๆสำนัก ที่เป็นกล่อง อี ซี ยู ซึ่งในตัวรถแข่งบางคันจะเอากล่อง อี ซี ยู ที่เป็นกล่องหลักออก แล้วเพิ่มกล่องที่เป็นเป็นตัวกล่องซิ่งหรือกล่องโมเนี่ยกล่องสำหรับการ setting tune up ได้เนี่ยใส่เข้าไปแทนกล่องหลักกล่องหลักก็จะไม่ใช้ครับเพราะรถแข่งอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับอำนวยความสะดวกก็จะถูกยกเลิก ไม่ได้ใช้ก็จะเหลือเฉพาะการควบคุมที่จำเป็นที่ต้องใช้ในในการแข่งขันเท่านั้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจูน by โหน่งนั้นเขาจะจูนรถแบบไหนและกล่องที่ใช้จะมีกล่องอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะรถขึ้นไป test บน dyno กันไปดูกันว่า ก่อนจะจูนแรงม้าอยู่ที่เท่าไหร่และหลังจูนเสร็จ แรงม้าขึ้นมาที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันครับกับการจูนเพื่อเพิ่มแรงม้าให้กับรถแข่งคันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่า tuner ของเราวันนี้จะทำอะไรให้บ้างแล้วก็จะ up แรงม้าจากเดิมขึ้นมาเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่าด้วยขุมพลังแกร่ง สองจุดสาม ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่งท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
Toyo Tires.
เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทุกความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหนือชั้น New เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี Refinement
พลังขับเคลื่อนสังคมยุคใหม่ ไร้มลภาวะ พื้นฐานโครงสร้างรถไฟฟ้าเจเนอเรชันล่าสุด พบกับการแสดงรถยนต์ รถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ มาชาร์จพลังให้เต็ม ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ช่วง สปอตไลน์
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้กาก้าก็อยู่ในช่วงสปอตไลน์ของรายการ inforlife ที วี วันนี้กาก้ามารับถ้วยประจำปีของรายการ Racing Car Thailand กาก้าก็ได้ลงแข่งขันทั้งหมดสามรุ่นของการแข่งขันทั้งสามรุ่นกาก้าก็ได้ รับรางวัลทั้งสามรุ่นซึ่งประสบความสำเร็จมากๆกับการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนเลยมาถึง สองพันยี่สิบสอง อ่า ก็ฝากขอบคุณทางสปอนเซอร์ทุกๆท่านครับที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ผลักดันให้กาก้าได้ไปแข่งขันจนจบซีซั่นของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฝากขอบคุณ พี ที ที Lubricant บี อาร์ ดี เว Pump Max Speeding Rod ที่สำคัญครับ พี เอส ไอ สาระดีช่อง เก้าสิบเก้า ก็ฝากติดตามกาก้าด้วยในของทางรายการ inforlife TV ทุกวันเสาร์เวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น รวมไปถึงสปอนเซอร์อีกหลาย ๆ ท่านที่เป็นกำลังใจให้กับกาก้า ก็ขอฝากขอบคุณทุกๆท่าน แล้วก็ทีมงานทีมช่างหน่งจุนเนอร์ที่คอยดูแลกาก้าในการแข่งขันทุก ๆ ครั้ง ก็ฝากขอบคุณมาก ๆ ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ปีนี้ว่ากาก้าจะวิ่งอะไร
เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนด้วยความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหนือชั้น New เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี Refinement
พลังขับเคลื่อนสังคมยุคใหม่ ไร้มลภาวะ พื้นฐานโครงสร้างรถไฟฟ้าเจเนอเรชันล่าสุด พบกับการแสดงรถยนต์ รถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ มาชาร์จพลังให้เต็ม ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก ยี่สิบสาม มีนาคม ถึง สาม เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคลิป Face to Face ซึ่งในครั้งนี้เป็นการประชันกันระหว่าง สอง ปิกอัพยักษ์ใหญ่ ซึ่งเป็นขวัญใจชาวไทยที่ฮิตกันมาอย่างยาวนานครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อสู่รุ่นลูก นั่นก็คือ Isuzu D-Max และ Toyota Hilux Revo นั่นเองครับ ซึ่งเป็นรุ่นปรับโฉมใหม่ล่าสุดทั้งคู่นะครับ ระหว่าง Isuzu V-Cross สี่คูณสี่ รุ่น สามจุดศูนย์ เอ็ม และ Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport สองจุดแปด สี่คูณสี่ เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งใครจะเจ๋งกว่ากันไปดูกันเลย เริ่มต้นกันที่ปิกอัพขวัญใจสายบรรทุกอย่าง Isuzu D-Max กับรุ่น V-Cross สี่คูณสี่ นะครับ ซึ่งมีการปรับโฉมที่หลังเจ้า Revo จี อาร์ Sport โดยมีการเสริมกระจังหน้าแบบใหม่แบบ Double Dimensions มีเขี้ยวที่สั้นลงนะครับ หรือว่าเขี้ยวกุด สอง ชั้นนั่นเอง พร้อมตาโลโก้ Isuzu แบบ ทูโทน สีเทาดำ แล้วก็ Black Chrome นะครับ พร้อมเปลี่ยนสีกาดกันกระแทกรูปทรงเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนสีเป็นสีเทาดำ ล้ออลอยเปลี่ยนลายใหม่ครับ เป็นสีดำด้าน Matte Black พร้อมยาง high terrain ขนาด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นอกจากนั้นก็ยังคงเป็นการออกแบบเหมือนเดิมนะครับ ทั้งไฟหน้า Bi-แอล อี ดี มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Light แบบ Built-in และไฟตัดหมอกหน้า แอล อี ดี ครับ ไฟท้าย แอล อี ดี แบบคู่หรือว่า Duo Sonic แอล อี ดี นั่นเอง และชุดแต่งรอบคันแบบมาดโหดเลยนะครับ มาทั้งตัวสีเทาดำรอบคัน ทั้งกระจกมองข้าง ราวหลังคา มือจับประตู บันไดข้าง รวมถึงคิ้วขอบล้อด้วยครับ ทางด้าน Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport สองจุดแปด โฟร์ Drive ถึงจะอยู่ในตลาดมานานถึง เจ็ด ปีแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ปรับโหดกว่าทุกครั้ง ดุกว่ารุ่น Rocco อีก กับชุดแต่ง จี อาร์ Sport นะครับ เน้นสีดำแดง เริ่มกันที่กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยม ขอบสีเดียวกับตัวรถนะครับ แต่ไส้ในเนี่ยเป็นสีดำเข้มนะครับและเปลี่ยนจากโลโก้ Toyota ที่ใช้กันมาอย่างยาวนานนะครับ เป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษเขียนว่า Toyota ให้ feeling สไตล์รถยุค แปดสิบ นั่นเองครับ มาพร้อมกับโลโก้ จี อาร์ Sport ในชุดกระจังหน้า ติดตั้งไฟหน้านะครับ เป็นแบบ Bi แอล อี ดี เช่นเดียวกับ Isuzu V-Cross พร้อมกับ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ในโคมเดียวกันอยู่นะครับ ไฟตัดหมอกหน้า แอล อี ดี ก็มีให้เหมือนกับตัวเจ้า V-Cross เลยนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นั่นเองครับไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับล้ออลลอยลายเข้มขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมยางไฮเทเลนขนาด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด และมาพร้อมกับชุดแต่งที่ยกมาจากรุ่น Rocco ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งกาดเสริมกันชนด้านหน้าสีดำเมทัลลิก คิ้วขอบล้อสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตกแต่งบนขอบล้อด้วยสีดำเมทัลลิก กระจกมองข้างตกแต่งด้วยสีดำเมทัลลิกครับ เสาอากาศคีบฉลาม sport bar สีดำเมทัลลิกพร้อมไฟส่องสว่าง แอล อี ดี บนพื้นปูกระบะนะครับ สัญลักษณ์ จี อาร์ Sport ที่อยู่ทั้งด้านข้างและด้านหลังนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือสติกเกอร์ด้านข้างกับด้านท้ายที่ออกแบบด้วยโทนสีดำแดงนะครับ นั่นก็คือสัญลักษณ์ของ จี อาร์ Sport นั่นเองครับ เจ้าปิกอัพขับเคลื่อนสี่ล้อรุ่นแต่งทั้งสองรุ่นมีมิติที่ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ โดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหญ่กว่า V-Cross เล็กน้อยครับ โดยความยาว Revo จี อาร์ Sport ยาวกว่า V-Cross อยู่ที่ หกสิบ มิลลิเมตร กว้างกว่า V-Cross อยู่ที่ สามสิบ มิลลิเมตร สูงกว่าเจ้า V-Cross มากกว่า ห้าสิบห้า มิลลิเมตร และมีความจุถังน้ำมันมากกว่า V-Cross อยู่ที่ สี่ ลิตรนะครับส่วนเจ้า V-Cross ได้เปรียบตรงที่ฐานล้อยาวกว่าเจ้า Revo จี อาร์ Sport อยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตรครับ ความสูงใต้ท้องรถมากกว่า Revo จี อาร์ Sport อยู่ที่ ยี่สิบสาม มิลลิเมตร ส่วนมิติกระบะท้ายนั้นทาง Revo จี อาร์ Sport ได้เปรียบที่ความยาวอยู่ที่ หกสิบ มิลลิเมตรครับ กว้างกว่า สิบ มิลลิเมตร แต่ในความสูงของกระบะท้าย V-Cross กลับสูงกว่าครับ สูงกว่าเจ้า Revo จี อาร์ Sport อยู่ที่ สิบ มิลลิเมตร ภายในเจ้า Isuzu V-Cross ปรับลุคใหม่ให้เข้มกว่าด้วยเบาะคู่หน้าดีไซน์ใหม่นะครับ พร้อมกับเดินด้ายสีน้ำตาล เบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางในตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับ พร้อมกับยกเทคโนโลยีเรื่องของเบาะ Coolmax มาจากเจ้า มิว เอ็กซ์ ด้วย มาพร้อมกับจอสัมผัสขนาดใหญ่ เก้า นิ้วนะครับ คมชัดด้วยระบบ เอช ดี รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยนะ แต่ว่า Android Auto ยังคงต้องใช้สายอยู่นะครับ มาพร้อมกับลำโพง แปด ตัว หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะครับ แผงควบคุมระบบปรับอากาศแบบ Piano Touch นะครับ พวงมาลัย multifunction เป็นแบบ telescopic ด้วยคือปรับได้ สี่ ระยะนะครับ มีปุ่ม Push Start พร้อมกุญแจแบบ Smart Key ครับ ที่สำคัญมีฟังก์ชันการสตาร์ทรถด้วยรีโมทในระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับ พร้อมกับเปิดแอร์ซึ่งเป็นจุดเด่นของ V-Cross ที่เจ้า จี อาร์ Sport ไม่มี ทางด้าน Hilux Revo จี อาร์ Sport ตกแต่งภายในด้วยสี Smoke Silver นะครับ เบาะนั่งกึ่งหนังแท้ผสมกับหนัง suede นะครับ ซึ่งเป็นหนังกลับ สีดำเดินด้ายแดงปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง พร้อมกับโลโก้ จี อาร์ ที่พนักพิงศีรษะ พวงมาลัย multifunction สาม ก้านปรับได้ สี่ ทิศทางเช่นเดียวกันนะครับ หุ้มหนังเดินด้ายแดงพร้อมเส้น center mark เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีก มาตรวัดเรืองแสงสไตล์เดิมนะครับ ด้วยหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี แบบสี ที เอฟ ที มีกุญแจ Smart Key พร้อมกับปุ่ม Push Start ติดตาโลโก้ จี อาร์ มาด้วย ดีกรีของนักแข่งมาเต็มครับ กับแป้นคันเร่งและแป้นเบรกตกแต่งด้วยสีเงินสปอร์ต เครื่องเสียงจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay อย่างเดียว มาพร้อมกับลำโพง หก จุด กล้องรอบคันที่แสดงภาพได้ชัดเจนกว่า V-Cross เยอะเลยนะครับ ที่ V-Cross มีแต่ตัวเจ้ากล้องมองหลังอย่างเดียว ส่วนระบบแอร์เป็นแบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวาครับ แต่ว่าที่เหนือกว่าเจ้า V-Cross จริงๆ คือมีช่องต่อไฟกระแสสลับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อยู่ตรงคอนโซลกลางด้านหลังใต้ช่องแอร์นะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งาน พร้อมกับสามารถต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานได้อย่างต่อเนื่องเลย ในด้านของขุมพลังทางเจ้า Isuzu V-Cross นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรหัส สี่ เจ เจ สาม ที ซี เอ็กซ์ นะครับ มีความจุมากกว่าก็คือ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีกำลังอัดอยู่ที่ สิบหกจุดสาม ต่อ หนึ่ง นะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด Revtronic พ่วงด้วยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ part time ไฟฟ้า Terrain Command นั่นเอง ระบบเฟืองท้ายแบบ Electronic Diff Lock นะครับ ควบคุมด้วยไฟฟ้าสามารถขับขี่พิชิตอุปสรรคลุยน้ำได้สูงสุดถึง แปดร้อย มิลลิเมตร การปล่อยค่าไอเสีย ซี โอ ทู อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัมต่อกิโลเมตรครับ ทางด้าน Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport สองจุดแปด โฟร์ Wheel Drive นะครับ ถึงแม้ว่า ซี ซี จะน้อยกว่า Isuzu V-Cross เนี่ย แต่ว่าให้กำลังแรงม้ามากกว่าถึง สองร้อยสี่ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีครับในรุ่นเกียร์อัตโนมัติเป็นแบบ หก สปีดนะครับ มาพร้อมกับ Sequential Shift และก็ Paddle Shift นั่นเอง มีกำลังอัดอยู่ที่ สิบห้าจุดหก ต่อ หนึ่ง ครับ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Part Time Shift on the Fly นะครับ ระบบเฟืองท้าย Diff Lock แบบไฟฟ้า การปล่อยค่าไอเสีย ซี โอ ทู มากกว่า V-Cross อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมต่อกิโลเมตรครับ จากการที่ได้ทดลองขับเจ้า Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport นะครับ ในจังหวะที่ออกตัวจากจุดหยุดนิ่งเนี่ยมีช่วงแหลกนิดนึงก่อนออกตัว แต่เมื่อรอบฟาดไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย รอบจะรู้สึกถึงแรงดึงได้เลยนะครับ ก่อนที่จะทะยานถึงความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยเวลา สิบเอ็ดจุดสองสี่ วินาที ส่วนจังหวะเร่งแซงให้การตอบสนองที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ความเร็ว แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสอง วินาที ส่วนความเร็วปลายนะครับ ลากได้ยาวๆเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปเลย ส่วนเจ้า Isuzu V-Cross ในจังหวะออกตัวจากจุดหยุดนิ่งมีช่วงแหลกนิดนึงก่อนออกตัวพอๆกันเลยนะครับ ก่อนที่จะทะยานความเร็วสู่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งทำเวลาได้ดีกว่าอยู่ที่ สิบจุดแปด วินาทีครับ ส่วนจังหวะเร่งแซงนะครับ สามารถทำการตอบสนองได้ดีและทันใจเช่นเดียวกันเลยนะครับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ใช้เวลาอยู่ที่ เจ็ด วินาทีปลายๆเอง ขับทางไกลแซงผ่าน สิบ ล้อได้อย่างสบายๆเลยครับ top speed นั้นสามารถไต่ไปได้เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบบไม่ยอมน้อยหน้า จี อาร์ Sport เลย ในด้านของอัตราสิ้นเปลืองทางฝั่ง Toyota ในเมืองทำได้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ส่วนนอกเมืองจะอยู่ที่ สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร จากถังน้ำมันขนาดใหญ่ถึง แปดสิบ ลิตรครับ ด้วยรอบเครื่องยนต์ที่ไม่สูงมาก อย่างที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย จะวิ่งใช้รอบเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเท่านั้นครับ ส่วนเจ้า Isuzu V-Cross นะครับ ทำอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดได้ไม่แตกต่างกันมากครับ ในเมืองทำได้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร นอกเมืองทำได้อยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ในขณะถังน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ลิตร ด้วยรอบเครื่องยนต์ที่ไม่สูงมากเช่นเดียวกัน ความเร็ว ร้อยหนึ่ง ใช้รอบอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบเท่านั้นครับ ช่วงล่างของเจ้า Isuzu V-Cross และ Toyota Hilux Revo ทั้งคู่เป็นแบบอิสระปีกนก สอง ชั้น คอยสปริงมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงใน part ด้านหน้านะครับ และแหนบแผ่นรูปครึ่งวงรี สาม แผ่นสำหรับด้านหลังนะครับ แต่ V-Cross ใช้โช้คอัพแก๊สทั้งหน้าและหลังเลย แต่ส่วนของ Revo จี อาร์ Sport ด้านหลังเป็นแบบแหนบ ห้า แผ่นนั่นเองครับ โดยทาง V-Cross จะให้ความนุ่มนวลมีเด้งบ้างตามแบบฉบับของเขา ส่วนทาง Revo ครับ มีการปรับช่วงล่างหน้าหลังเนี่ยให้มีโช้คอัพแบบ monotube รวมถึงการเพิ่มแหนบมาเป็น ห้า แผ่นเนี่ยส่งผลให้ช่วงล่างมีความหนึบสปอร์ตเข้าโค้งดีกว่า V-Cross อย่างชัดเจนมากๆครับ รวมถึงพวงมาลัย Power ก็ยังคงเป็นแบบน้ำมันทั้งคู่นะครับ แต่รัศมีวงเลี้ยวของ V-Cross แคบกว่า Revo นั่นเองครับ โดย V-Cross แคบสุดอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง เมตร แต่ว่าเจ้า Revo เนี่ยแคบสุดอยู่ที่ หกจุดสี่ เมตร ทางด้านระบบความปลอดภัยของ Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport นะครับ ยังคงเหนือกว่า Isuzu V-Cross สี่คูณสี่ ด้วย Toyota Safety Sense นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนรถเมื่อออกนอกเลนพร้อมกับหน่วงกลับอัตโนมัติ ระบบเตือนรถในจุดอับสายตานะครับ และก็ระบบเตือนเมื่อถอยหลังและมีรถผ่านนั่นเองพร้อมระบบพื้นฐานทั้ง เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ นะครับ ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งพร้อมกับตรงหัวเข่าสำหรับผู้ขับขี่ด้วย ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี พร้อมกับป้องกันการล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี นะครับ และระบบควบคุมการส่ายเมื่อต้องมีส่วนต่อพ่วงท้ายหรือ ที เอส ซี นะครับ สัญญาณกะระยะจอดรถหน้าและหลังที่สำคัญมีกล้องมองภาพรอบคันด้วย แต่สิ่งที่ V-Cross มีแต่ว่า Revo ไม่มีนั่นก็คือที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติครับ กระจกบังลมหน้าแบบ ไอ อาร์ ครับ ช่วยกรองรังสีอินฟราเรดนะครับ ป้องกัน ยู วี เอ และ ยู วี บี ช่วยลดอุณหภูมิในห้องโดยสารด้วย และระบบล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อเดินออกห่างจากตัวรถระยะเกิน สาม เมตรครับ Isuzu V-Cross สี่คูณสี่ รุ่น สามจุดศูนย์ เอ็ม สี่ ประตูนะครับ มาพร้อมกับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท พร้อมสีใหม่ สอง สีครับ สีเทาโอเพกที่เรานำมาทดสอบกันนะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน Biarritz Blue นะครับ พร้อมสีเดิมอีก สี่ สีคือ สีส้ม สีดำ สีเงิน และสีขาวมุกที่ต้องเพิ่มเงินอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท ส่วนเจ้า Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport สองจุดแปด โฟร์ Wheel Drive นะครับ มาพร้อมกับราคาค่าตัวที่สูงกว่าเล็กน้อยอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ และมีสีให้เลือกอยู่แค่ สาม สีครับ ทั้งสีแดง Emotional Red นะครับ สีขาวมุกที่เรานำมาทดสอบกัน และก็สีดำ Attitude Black Mica แต่ถ้าชอบสีแดงหรือว่าสีขาวนะครับ ต้องเพิ่มเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ด้วยความเท่ที่แตกต่างกันสมรรถนะที่ใกล้เคียงกันนะครับ ออปชันที่ให้มาตามที่บอกเล่ากันไป คิดว่าสำหรับใครที่ชอบความสปอร์ตสไตล์ตัวแข่งเนี่ย มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยเต็มรอบคันเนี่ย ต้องหันไปสบตาเจ้า Hilux Revo จี อาร์ Sport ส่วนผู้คนที่ชอบความละมุนลงตัวนะครับ แล้วก็เรียบหรูเนี่ย Isuzu D-Max V-Cross น่าจะถูกใจคุณอย่างแน่นอนนะครับ ด้วยส่วนต่างของราคาที่ห่างกันอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท กับข้อดีข้อเสียที่ต่างกันนะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับ สำหรับ สอง ค่ายยักษ์ใหญ่นะครับ มีแฟนพันธุ์แท้ที่เหนียวแน่นอยู่แล้ว สามารถไปทดลองขับเพื่อประกอบการตัดสินใจการเป็นเจ้าของได้ทุกโชว์รูมเลยครับ
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมหลังจากรับชมภาพมันๆไฮไลท์มันๆแล้วก็ภาพสวยๆจากทางกาก้านวินยาศรีดูเป็นไงครับการแข่งขันที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จบกันไปเรียบร้อยสัปดาห์นี้สวัสดีครับ